เอาเป็นอย่างเหลือห้อยู่อยไอตอนมันเจอไมากล้างล้าหล้างไออย่าปีปีมันชจ๊หักก๊อปปีตัวเดียวมันมาอยู่ปีมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วลงไปแล้วเจ็บขนาดัวนี้โคตรเจบพอนโคตรเจ็บเลยโคตเจบเจบไม่เจ็บเงาเจ็บไปเจ๊งเงาเจ็บหัาปอตุเจ๊กัน สามเม็ดตายปอเท่าหนึ่งเลือดเหลือเท่าห้าเลยคิดว่าฮันดีนะปอเนี่ยเหี้ยโอ้ยยังดอยอีห้าเลือดเหลือเท่าห้าตายจัดเแนวกิงปอจะได้มันจะตายแล้วเจ็บขนาดอ่าได้สามเม็ดตายขณะนี้สามเม็ดตาย เอาพี่พอสามไป่ชิงกดดูออาชาตเป็นะเนะเลเลเ่ามเข้าไปแลิงเข้าไปเยบมันเจ็บขนาดี้ นี่ฮะไปเอาไอ้ดอบมาหนิเฮาได้สองพี่เฮาได้สีเห็นเกาะมนเด็กดังขึคุยอย่างคิงสกําบหรอภัยภัยภัรอภัยรวยขอหน่อยหรอเนี่ยตั้งทำมีสองหน่อยชิงเอาอ่ะเอาเอาหมดขอมาขอมาขอมาเลขไหนคิงมาขออ่ะขอไปละอ่ะนี่เออ ขอแบบตึงๆจัดเหงาปังปลาสกินะาสกิลปลาจิงยังจัดตะกี้พ่อซีติ่งได้ซีิ่งได้สองตัวนะโอ้เหมาะสกิลปลาสีปลาละสีปลาเนี่ยดับหนึ่งล้านน่โอ้โหโซชาต์กูตายเม็ดเดียวโอ้ยตายสีปลาเลยดับล้านอ่ะสีมือเลยดับร้อยไอ้เหี้ยสีปลาเนลยดับล้านอ่ะสีมือเลยดับร้อยแอคที่่เล่นไม่ออกคือเอาใหญ่ พี so ่พ oh, e ีบ้านเขียวบ้านเขียวอยูหพี่ยังไม่เดียวพองตายโซชารอตเหญ่มันใช่จะกินเลยวะวแนวแนวเฮ้ยลูกเลยเห็นพี่เขาเอ็มเขาเลยพี่เขาเอ็มครั้งแรกว่ะเห้ ไมให้มาโชว์ฝีปากอ่าให้โชว์ฝีมืออ่ะ